ใจเอ สวัสดีท่านผู้เจริญทั้งหลาย ครับเดี๋ยวจะ พากันไปทำบุญนะ ไปถวายเพลนะครับเนาะไปถวายเพล ที่วัดบ้านปูนวัดใกล้ๆบ้านผมนี่แหละ นะครับ ทำบุญเยอะๆนะ รู้จักบริจาครู้จักการให้เนาะ ให้แล้วก็สบายใจนะครับอ้าว เดี๋ยวเจอกันที่วัดจ้าท่านผู้เจริญทั้งหลาย โตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
ด้วยอานิสงส์ผลบุญของข้าพเจ้าในครั้งนี้ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขปราศจากความทุกข์ จะคิดทำการสิ่งใดขอให้เป็นสิ่งที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรม ความทุกข์อย่าได้ใกล้ความเจ็บไข้อย่าได้มีเสนียดจัญไรอุปัตวายทั้งหลาย จงเสื่อมสิ้นสลายไป ขอให้พ่อแม่ญาติพี่น้องครูบาอาจารย์เทวดาทั้งหลายเปรตทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวร อีกทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลายมีความสุขทั่วหน้ากันเทอญสาธุ สาธุอนุโมทามิ